จากนั้น ขวาดันเข้าค่ะซ้ายซ้อน แม็กไว้ค่ะ ขวาดันเข้าซ้ายซ้อน แม็กไว้ค่ะ ทำแบบนี้ทั้ง4ด้านเหมือนกันค่ะ แค่นี้ก็ได้กระทงไว้ใส่ตะโก้ง่ายๆสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะคลิปนี้แพรจะพาทำกระทงใบตองนะคะไว้ใส่ขนมใส่ห่อหมกใส่ได้สารพัดอย่างเลยค่ะวิธีพับง่ายๆสวยๆค่ะทำยังไงให้ออกมาเท่าๆกันเป็นเหลี่ยมสวยแบบนี้ค่ะ วิธีการทำมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ฉีกใบตองมานะคะ วัดดูค่ะ ยาวกว้างประมาณ3นิ้วนะคะ ตัดท้ายก่อนค่ะ ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดให้เกลี้ยงนะคะ หน้าหลังเหมือนกันค่ะ จากนั้น2แผ่นประกบเข้าหากัน ความยาวค่ะวัดความยาวดูยาวประมาณ9นิ้วนะคะ ตัดค่ะ ตัดตรงๆ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นพับใบตอง เข้าหากันค่ะ พับแบ่งครึ่งนะคะจากนั้นกด ไว้ตรงนี้ค่ะ คลี่ออกใส่ซ้อนกันเข้าไปค่ะ2แผ่นซ้อนกันนะคะ จับแบ่งให้สี่ข้างเท่าๆกันค่ะ จากนั้นกรรไกรค่ะตัดแบ่ง ให้เท่าๆกันนะคะทั้ง4ด้าน จากนั้นขวาค่ะขวาหักเข้าซ้ายซ้อนนะคะ จากนั้นแม็กไว้ค่ะ ขวาเข้าซ้ายซ้อน แม็กไว้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้ง เหมือนกันทั้ง4ด้านนะคะ ขวาเข้าซ้ายซ้อนค่ะ ก็จะได้กระทงใบตองง่ายๆสวยๆแล้วค่ะ อีกทีนะคะ2แผ่นค่ะตัดเท่าๆกัน จากนั้นพับครึ่งค่ะพับครึ่งเข้าหากันนะคะ พับครึ่งแล้วก็มือกดลงค่ะ กดแบ่งคลี่ออกค่ะ2แผ่นจับซ้อนเข้าไปแบบนี้นะคะให้ไขว้กันค่ะ แบ่ง4ข้างเท่าๆกันค่ะ จากนั้นกรรไกรตัดชึบแบ่ง2ข้างเท่าๆกัน ทำทั้ง4ด้านค่ะ จากนั้น ขวาค่ะขวาดันเข้าซ้ายซ้อน แม็กไว้ค่ะ ขวาดันเข้าซ้ายซ้อน แม็กไว้ค่ะทำแบบนี้ทั้ง4ด้านค่ะเหมือนกันนะคะ ก็จะได้กระทงใบตองง่ายๆสวยๆแล้วค่ะ ใส่ได้หลายอย่างนะคะอาหารได้หลายอย่างค่ะ ห่อหมกอะไรได้หมดแล้วแต่ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ใบตองฉีกความกว้างประมาณ3นิ้วค่ะความยาวประมาณ9นิ้วนะคะตัดหัวตัดท้ายค่ะ จากนั้นจับพับเข้าหากันค่ะ แบ่งครึ่งกดตรงกลางค่ะ คลี่ออกจากกันแล้วก็จับสอดเข้าไปให้ไขว้กันแบบนี้นะคะ แบ่ง จับตรงกลางให้4ด้าน เท่าๆกันค่ะ จากนั้นกรรไกรชืบตัดแบ่งตรงกลาง ให้เท่าๆกันทั้ง4ด้านค่ะ จากนั้น ขวาดันเข้าค่ะซ้ายซ้อน แม็กไว้ค่ะ ขวาดันเข้าซ้ายซ้อน แม็กไว้ค่ะ ทำแบบนี้ทั้ง4ด้านเหมือนกันค่ะ แค่นี้ก็ได้กระทงไว้ใส่ตะโก้ง่ายๆสวยๆค่ะ กระทงใบตองใส่ขนมใส่สารพัดอย่างของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีทำง่ายๆสวยๆค่ะทำไม่ยากแต่จะทำ กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ถึงจะออกมาสวยงามพอดีแบบนี้นะคะ ลองไปทำดูค่ะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ